ยาค่ะ
ครับ
ทานยาตามที่หมอสั่งนะคะ แล้วก็พักผ่อนเยอะๆค่ะ วันละ 24 ชั่วโมงนะคะ
ครับ
อย่านอนน้อยกว่า 24 ชั่วโมงนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
ป่า ได้ตื่นอยู่บ่
พักผ่อนหลายๆคนต่อมานะคะ คุณอนันต์ผานะวงศ์ค่ะ เชิญเลยค่ะ เป็นอย่างมาเนาะผู้นี้
ป่า มันอยู่ในใต้รถ10 ล้อดิหมอนี่
ถอดแว่นด้วยนะคะ ถอดแว่นด้วยนะคะ
ผมก็เป็นสั่นๆเส้นๆครับ
โอ้ยบ่ต้องเว้า
ถ้าผมเป็นยัง
อาการนี้หมอรู้ดีพยาบาล
ค่ะ
เอายามา โอ้ยมันบ่แม่นเอาบัก40ดีกรีมา
เอา ตัวนั้นเลยเหรอคะ
น่าเอาตัวใดให้ผมก่อนนี้
แม่น
มันแรงนะคะตัวนั้นน่ะ
ว่าสิน มาเข็มมา
แม่นเอาคุณหมอตัวนี้แหละ
โอ้ กดไว้ เป็นได ต้องเจอแบบนี้หายแน่ๆเลย
ค่ะ
มันจะไปยังอีกคน
ค่ะ
โรคแบบนี้นะ มันต้องเข้ากระแสเลือดอย่างเดียวระดับหมอแบงแล้วนะรักษาได้ทุกโรค พยาบาลไม่อยากรักษาจากโรค
ไม่ดีกว่าค่ะ
ฮะ
แล้วต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณกิติศักดิ์ค่ะ
คนไข้คือไม่แต่
หมอ
ฮะ
คอยเจ็บท้อง
ว้าย หมอนี่เบิ่งอาการแล้วนี่ อาการนี่บริขี่มา2 เดือนแล้วแม่นเหรอ
เบาไปไว้ละเจ็บดี
เคสนี้ ต้องผ่าตัดอย่างเดียว
ฮะ
พยาบาล
ค่ะ
ห้องผ่าตัดอย่างเดียวเอามันไป ว่าเรื่องผ่าตัดมานี่ กูนี่มันผ่ามันลอยสุดเลย ลอยลายเลย
นี่ค่ะหมอ นี่ค่ะหมอ
เฮ้ย บักนี่คือสะดือดำเถอะวะ มา
เฮ้ย หมอ
ฮะ
ก่อนผ่าตัดเฮ้ยเดี๋ยวกินกูกินซะก่อนกูหิวข้าว
โอ้มึงอยากกินข้าว โอ้ยได้ หาเมนูยอดฮิต ในโรงพยาบาล เมนูแรกข้าวต้มน้ำเดือดแล้วใส่หมูจักหน่อยเดี๋ยวไขมันสิไปอุดตันเส้นเลือดผู้ป่วยเดี๋ยวผู้ป่วยสิบ่มาโรงพยาบาลใส่ไปเลยหน่อยหนึ่ง โอ้ย หมูสุกแล้ว ที่รักเฮ้ยบ่แม่นพยาบาล
ค่ะ
ใส่เข่าลงไป เพื่อเขาต้มป่วยเฮ้ยบ่แม่นเพื่อเข่ามันเปื่อย
อ๋อ
ปะ
ไปไหนคะ
มันว่างอยู่ช่วงนี้
รู้สึกแบบคันๆแสบๆร้อนๆเหมือนกันค่ะ
ปะ โอ้ยแม่นหมอใหม่เนาะ
เป็นไงคะ
หอมแล้วหอมแล้วเป็นสุกเลยบ่ มา เฮ้ยสุกแล้ววะ เฮ้ย
เทเลยค่ะ
สุกแซ่บเสิร์ฟ ปักเลยครับ
คุณหมอเลอะเลือนนะคะคุณหมอ
พอผู้ป่วยกินหลายบ่ได้มันน่ะอวด เมนูที่สองข้าวผัดเอาไข่ก่อน
ไหนคะไข่
โอ้ย มันได้เห็นมังกรเฮ้ยเดี๋ยวใส่ไข่ลงไปเลยไข่ต้องใส่ไปเบิดเปลือกเพื่อแคลเซียมสิได้ซึมซับในกระดูกผู้ป่วย
อยากเห็น เสียวมาก
พยาบาล ใส่เข่าไปเลย ใส่ไข่ซื่อเสียวไอ้เพียงยังไม่ได้ใส่นั่นซ้ำ
ฉันค่ะคุณหมอ
บอยเลยปรุง การปรุงก็ใส่หน่อยๆซอสใส่นิดเดียวเดี๋ยวผู้ป่วยสิเป็นโรคไต ปะเพื่อเขามันละสุก
คุณหมอคะเราไปพิสูจน์โรคไตดีกว่าค่ะ พิสูจน์โรคไตค่ะ
แต่อยากได้อีไตอีไตนะได้แล้ว ป้า ข้าวผัดเฮาเป็นสุกแล้วเหรอ โอ้ยหอมแล้วแสดงว่าสุกเมนูข้าวผัด สุก แซ่บเสิร์ฟ ตักเลย เสิร์ฟเลย เมนูที่สามผัดผักรวม บุย จักบุยเห็ดเพียงเนาะ แต่ลิ้วบ่มีลืมเอามาน้ำใส่ผักลงไปเลย ปรุงไม่ต้องหลายเดี๋ยวผู้ป่วยสิเป็นโรคไตรสชาติโบเกียวสุขภาพต้องมาก่อน
หมอคะพอจะมีเวลาว่างไหมคะ
เฮ็ดเพียง
รู้สึกคันนะคะไม่ไหวแล้วค่ะ
จึงเห็นตัวเอายาใส่อันนั้นอยู่ป้าไปฉีดยาก่อน ป้า เข้าไปลองเตียงเมื่อกี้นี่โรงพยาบาลเขาพักสุกแล้วเนาะ
ค่ะ
โอ้นุ่มแล้วนุ่มแล้วหอมพอ เมนูผัดผัก สุกแซ่บเสิร์ฟ เมนูที่สี่ซุปหัวใส่เท้าแต่ว่าใส่มือเห็ดซะก่อนบ่ได้ใส่เท้าเพราะว่ามันคือเมนูซุปหัวใช้เท้าบ่แม่นใส่เท้าใช้เท้า
พอแล้วค่ะหมอพอแล้วค่ะ
พยาบาลใส่เลย ใส่หัวใส่เท้าอย่างเดียวก็พอเพราะว่ามันคือซุปหัวใส่เท้ากะซุปหัวใส่เท้ากะใส่แต่หัวใส่เท้าเลยไปพยาบาล
ไปไหนคะ
ไปรุ่นนะ
ไปจริงเหรอคะ
ห้องฉุกเฉินห้องฉุกเฉิน ติ๊กเห็นเตียงว่างอยู่อันนึง ว้าบ่แม่นหมอกูไปหรอสู้ ว้ายป้าโอ้ยกลิ่นหอมมาเนาะแสดงว่าสุกแล้วเมนูซุปหัวไชเท้าสุกแซ่บแซ่บพยาบาลที่รัก
อืม
ฮ้อนละวะบ่ได้ฮือแซ่บละวะ
กลิ่นเค็มค่ะคุณหมอ
ฮะบุ้ย
เค็มอะไรดีคะเนี่ย
เข้มหมอโอ้ยเอาออก เมนูที่ห้าต้มจืดผักกาด
พอแล้วพอแล้ว
มันขาวดิซะ แต่ว่าผักนี่ต้องปลอดสารพิษเพราะว่ามันมีหนอนพร้อมใส่หนอนลงไปเลย เพราะว่ามันปลอดสารพิษ ใส่เลยคุณพยาบาล มันขาวอีดีเนาะ ป้า
ไม่ใช่
ห้องเอ็กซเรย์ยังว่างอยู่ไปเบิ่งภายใน
ปืนเลย
เว้ยไปได้ได้ตะบักกาดเอ้ยข้าแต่ไปอันส่องเบิ่งอันห้องนั่นนี่
ยังไม่อิ่มยังไม่จุกๆเลยค่ะคุณหมอ
หัว
รีบมาจัง
หอมแล้ว
ได้ใช่ไหมคะ
โอ้ยต้มจืดผักกาดขาว สุก แซ่บเสิร์ฟ จานมา โอ้ผักกาดขาวคือเป็นสีเขียวเนาะ เสิร์ฟเลย เมื่อนี้กะครบแล้วหาเมนูเด็ดในโรงพยาบาลแต่ที่จริงมันมีหลายกว่านี้แต่ผมยกเมนูมาแค่หาเมนูให้พี่น้องพ่อแม่เฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือซื้อสำหรับเมื่อนี้กะอย่าลืมนะครับอย่าลืมคุณพยาบาลกับคุณหมอหรือว่าคุณภรรยาคุณสามีแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ซุปผมน้ำหน่อยเด้อสำหรับมื้อนี้กะไปผ่าตัดซะก่อนเดี๋ยวบอกอ้วน มันจะใส่ขาดเฮ้ยบ่แม่นใส่แต่
อย่าลืมให้ข้าวเขากินด้วยค่ะ
ปะเอาปะไปเสียบกันนะไปผ่าตัดนะ
จอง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 
โอ้ย
จอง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 
มันได้เร็ว
หิวข่าวด้วยหมอ
น้ำเกลือเบิดคุณหมอ
เจ็บท้องหิวข้าวโอ
น้ำเกลื้อคอยเบิด
ย หมอ เร็วเหรอ
โอ้ยคนไข้เป็นอะไรดิ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเขาเอามาส่ง
ถือค่ะ ถือค่ะถือดีๆค่ะ
เป็นอะไรก็ได้อาการ
เจ็บท้องหิวข้าว
ตรวจก่อนตรวจก่อน
ตรวจยังไม่เสร็จผม
โอ้กินกิน
เอาข้าวผัดก่อนนะคะหรือว่าเอาน้ำซุปก่อนคะ
เอาเพียง
เอายังก็ได้
นี่ค่ะคุณหมอ
เขาป้อนเขาให้ป้อนกูดิหมอ
จะกินเยอะนะคะกำลังจะผ่าตัดค่ะ2 เม็ดพอค่ะ
อยากชอบ
มึงก็กินหลายๆแล้วมึงน่ะผ่าตัดแล้วดิ
ข้าว1 เม็ดพอนะคะ
แซ่บเกินกี่คำก็ยังเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
<laughs> คุณหมอ
หมอ กินผมบอกว่าดิ
ผักต้องกินเยอะๆนะคะ หันมาค่ะ
น้ำเกลือคอยเบิด
คนท้ายนะคะ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
มา
เดี๋ยว หมอมึงลืมเห็ดเพียงยี่ห้อนี้
เรื่องเพียง
มึงก็พูดสียาสลบกูเนี่ย
โอ้ยผ่าสดไปเลย
ไม่
เฮ้ย เฮ้ยมันบ่แม่นนี่หว่ามันจะหากินไปเมื่อกี้นี้
ค่ะคุณหมอ
เฮ้ย เอา
ไม่ใช่ค่ะคุณหมอ
อ้าว เฮ้ยควักออกมาอีกนู้นมันยัง เฮ้ยมันไม่มีอันนี้ก็จะหากิน
ค่ะ
เฮ้ยบ่แม่นแล้ว
คุณหมอน้ำเกลือคอยเบิด
หุบปากหุบปาก
เฮ้ยเฮ้ยป้าใส่รุดออกมาเลย เฮ้ยเขาต้องต่อให้มันดีนี่เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย นี่
ตะปู
มีตะปูว่ะสาเหตุมันมาจากอันนี้เลย จากตะปูมึงกินตะปูเหรอ
บ้าเขาได้ไปกินได้
อุ้ยทิมไปโอ้ยเห็นแล้วเดินให้ใส่มันรุดออกนี่
เย็บค่ะคุณหมอ
ยัดเขายัดเขา
ใจเย็นค่ะคุณหมอ
คุณหมอน้ำเกลือคอยเบิด
หุบปากหุบปาก
เรียบร้อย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 ได้อยู่โอ้ย เฮ้ย เป็นอะไรแล้วดีขึ้นอยู่บ่
เออดีขึ้นเลยวะ
ฮะ ดีขึ้นเลย
ดีละหายละหมอ
เอาลูกขึ้นมาเบิ่งดู ว้า เอาตบมือได้พบ เอาได้หรือบ่ได้
ได้
โอ้
อุ้ยแก้วเก
ย มือหมุนมือหิมุน
นเบิ่งละพู
ว้าผมมีรอยเปียวนี่เปียวนี่ผ่าหน่อยเดียวเมื่อกี้นี่
ดีดีวะ
เป็นไดฝีมือหมอนะผ่ามาเป็นหมื่นเป็นพันลายเป็นร้อยเป็นล้านพายเฮ้ยบ่แม่นพายลาย
เออ
เล่นโม่ แต่ว่าไปได้ดีขึ้นหรือบ่
ดีขึ้นดีขึ้นเศร้าเลย
มึงไปเห็นอย่างมันไอ้ตะปูเขาทองมึงนะ
ชักแล้วไม่เขาสีเขา
โอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็เป็นอะไรฮึดีขึ้นหรือบ่
ดีขึ้นครับผม
สำหรับมื้อนี้ก็อย่าลืมเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดหักกดห้ามไปเลยสำหรับมื้อนี้ก็
บายบา
bye bye
ยได
ได้
้
โอ้ยเมื่อยหมอน้ำเกลือคอยเบิด
หุบปาก
เธอมีแรงดึงดูดกางเกงในก็ไปคารูตูด มันไปรวมเป็นจุดตรงรูตูดเธอน่าเอ็นดู เธอมีแรงดึงดูดกางเกงในก็ไปคารูดากคนอะไรน่ารักต้องรูดากของสีชมพู